นะคะยินดีต้อนรับค่ะ มาจะเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะคะ คุณขาสองสองแปดแล้วค่ะ เป็นงานผ้าไหมอิตาลีนะคะ แต่อยากจะบอกว่างานรุ่นนี้งานตรงนี้เนื้อละมุนมากๆ พี่บีใช้คำนี้เลยนะคุณ งานนะคะ เวลาใส่ขึ้นตัวแล้วนะคะ มันเย็นมันสบายเหมาะมากกับอากาศหน้าร้อนบ้านเรานะคะปลายแขนเป็นสม็อกยางยืดนะคะ คุณขา ความยาวอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นั่นหมายถึงว่าความยาวนะคะคุมสะโพกค่ะ ชิวๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณขา ใครชื่นชอบดีไซน์ลายผ้ารุ่นนี้ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อก ห้าสิบ นิ้ว นี่นะคะจะเป็นตัวตัวทรงแบบนี้ แต่พี่บีเผอิญว่าใส่นะคะกางเกงลินินอยู่ เพื่อจะให้มันดูเอ่อพริ้วขึ้นดูอะไรขึ้นก็จับยัดมันไปเลยนะคะ คุณขาเพื่อจะได้มีความโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นค่ะคุณ เรามาดูสีกันค่ะว่ารุ่นนี้มีด้วยกันถึงนะคะเจ็ดสีกันไปเลยค่ะคุณ สีแรกนะคะ พี่บีเรียกแดงเลยนะคะ อย่างที่บอกคุณลูกค้าว่างานผ้าเนื้อละมุนมาก งานผ้าเนื้อพริ้วอะค่ะ งานผ้าเนื้อสวย งานผ้าบอกเลยว่างานผ้าเนื้อสวยใส่ขึ้นตัวแล้วหรูมากดีมากนะคะ ถ้าใครสนใจดีไซน์ลายผ้ารุ่นนี้แดงค่ะ พี่บีใส่นะคะคือขาว พี่บีใส่ตัวนี้นะคะคือขาวนะคะ ถ้าใครสนใจสีขาว แจ้งน้องแอดมินมาได้เลยค่ะ ตามมาด้วยค่ะ ตัวนี้เราเรียกเป็นนะคะสีนะคะ ชาไทยค่ะ น้ำตาลทองดีกว่าไหมเรียกสีทองแล้วกันนะคะ ขออนุญาตเรียกตัวนี้ว่านะคะ สีทองค่ะ ต่อด้วยนะคะ ตัวนี้เราเรียกมัทฉะ มัทฉะนะคะ เป็นสีชาเขียวอะค่ะ พี่บีเรียกตัวนี้ว่ามัทฉะนะจ๊ะ ตามมาด้วยเลยค่ะ ตัวนี้เราเรียกดำ สีดำนะคะ ต่อด้วยค่ะ ตัวนี้เราเรียกน้ำตาล ตัวนี้เลยนะคะ น้ำตาลค่ะ และนะคะคุณขา ตัวนี้เราเรียกเขียว มีด้วยกันทั้งหมดนะคะแปดสีด้วยกัน ใครชื่นชอบคอลเลกชันดีไซน์ลายผ้าตัวนี้นะคะ แจ้งน้องแอดมินมาได้เลยค่ะ กับงานดีผ้าสวย ย้ำๆหนึ่งรอบ รอบอก ห้าสิบ นิ้วความยาว สามสิบเอ็ด นะคะ ปลายแขนเป็นสม็อกค่ะ งานผ้าไหมอิตาลี งานเก๋งานสวย เอ่อ ต้องเรียกว่าไม่ว่าคุณจะหยิบนะคะ งานรุ่นนี้มาใส่เมื่อไหร่ ไม่มีเอาเด็ดขาดเลย เพราะว่าอะไรคะ มันเป็นสีเรียบหรูและดูดี สามารถใส่ได้ทุกโอกาสนะคะ ส่วนเสื้อคุณจะนะคะ ดัดแปลงแบบไหนก็ได้ คำว่าดัดแปลงก็คือว่านะคะ สามารถเอามานะ ทำแบบนี้ก็ได้ แบบนี้นะคะก็เก๋ค่ะ ใครจะใส่เป็นสไตล์เสื้อคลุมก็ได้นะคะข้างในใส่ sport bra หรือเสื้อลูกไม้ แล้วก็ปลดเลยค่ะนะคะเป็นเสื้อคลุมเก๋ๆสวยๆได้เลยกับนะคะดีไซน์ลายผ้ารุ่นนี้นะคะคุณขาสำหรับคลิปนี้พี่บีต้องกราบขอบคุณนะแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมกด subscribe และกดติดตามให้พี่บีด้วยค่ะแล้วเรามาเจอกับนะคะดีไซน์ลายผ้าสวยๆในคลิปต่อไปค่ะไปก่อนนะคะ